ทะ
คันกินเนื้อย่างคือจังเพิ่นคักดีๆเลยเด้อ้วนคักว่าซั่นแต่ว่าอ้วนนั่นบ่แม่นอ้วนมีกำลังเด้
น้อยของจริงเหรอ มันบ่มีแห้งแต่
อ้วนเบาหวาน
แค่ดูก็รู้แล้วเสือโหยนะคะ
อ้วนความดัน
ดูนะคะ เสือโหย ไอเสือโหย
เฮ้ยเจ้าเป็นบ้าแต่ยาย
<laughs> ไอเสือโหย
เจ้าเป็นนี่เจ้าคือว่าจังซั่น
<laughs> อุ้ยกระเบิงแดน่ะโหยบ่โหยเกลี้ยงเบิดเกลี้ยงเบิดสุดถ้วยสุดถ้วย
อยากรู้ว่านี่ว่าทีมามาแต่ไส
มาแต่ไสจ้า
มาจากรายการเวิร์กพอยต์ปัญญาปันสุขให้ผม
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ตัวนี้ได้นี่
สวัสดีค่ะ
รายการปัญญาปันสุข
วันนี้มากินข้าว
ครับที่ผมไปออก
อันนี้บ้าน
โอ
เขาเขาให้ผม้
อีหยัง
มาแล้วเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
อันนี้บ้านทำปล
โอ้
บ้า
า
แม่ใหญ่ใหม่นี้มีมีบุญเนาะ
นทำปลา
ตำบลสหัสขันธ์
มีบุญได้จับได้บายเนาะ
ตำบลสหัสขันธ์
ของดัง
แล้วก็
อำเภอสหัสขันธ์
ผู้น้อยสิ
อำเภอ
จังหวัด
มอบให้หมอใหม่ไป
สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์แม่นบ่ค่ะ
ให้เป็นแรงบันดาลใจในการเฮ็ด
จังหวัด ดินน้ำดำ
โอ้ย
คลิป
มันนี่แจกบ่ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณประธานน้อย
กาฬสินธุ์นี่แหละเนาะ
ให้เลยเป็น
ได้ได้รับแล้ว
ให้ถือว่าไป
วันนี้อร่อยมาก
ไป
เออมาเบิ่งบรรยากาศกินข้าวกันค่ะพี่น้อง
เป็นการจุดประกายให้ ให้เกิดแรงบันดาลใจว่า
โอ้ย รายการปันสุขของคุณ
กินข้าวกับ
ปัญญา
ปัญญา
ปน
ให้หมอใหม่เลย
ปนปลาแซ่บค่ะ
พศเท่าใดพ่อไปออก
กับปนหน่อไม้ค่ะแซ่บหลายค่ะ
ออกวัน ที่ ยี่สิบสองเมษาเมื่อกี้เนี่ยครับ
ค่ะโอ้ย
ครูพามา
เป็นบุญวาสนาค่ะโอ้ยสุดยอด
ยกให้เป็นแรงบันดาลใจเลยนี่
สุดยอดค่ะพี่น้อง
มา
ขนลุกเลยค่ะ
ฮะ
ได้ของดีแล้ว ได้ของดีแล้ว
ตัวนี้มันจะเป็นรีโมท สามารถถ่ายได้แบบ กดรีโมทเลยนี่
ว้าวข่อยบ่รู้ค่ะข่อยใส่มาเบิดมือข่อยบ่รู้มันยาวได้ <laughs>
บ่ฮู้ที่มาที่ไปขนาดนั้นแม่นบ่
เออแม่นบ่แล้วก็บ่รู้มันดึงยาวได้นะมื้อนี้ก็เฮ็ดยื้อจนนะ <laughs>
เป็นที่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ่ายแล้วก็กดตัวนี้เอาเนี่ยแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธก็กดชัตเตอร์ตรงนี้ได้
เออ โอ
เหมาะเหมาะเลย้มือเว็ด
เลย
ค่ะ
นี่เหมาะเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ อันอันถ่ายให้แด่อันสิสิขอบคุณเพิ่น ถ่ายให้แด่ถ่ายให้แด่รับมอบรับมอบจับฝั่งนี้จับฝั่งนี้
หนูจับทางไหนมันจะไม่โดนฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออโอเค
ให้เป็นแรงบันดาลใจได้นี่ว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คันเห็นอันนี้คือต้องขยันมันเป็นขี้ข้าน เพราะนั่นแหละ
ค่ะจะขยันจะขยันขอบคุณ
โอเคครับ
เพิ่นมอบขาตั้งกล้องให้กันค่ะ
อีกครั้งค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มา
แรงบันดาลใจในการทำงาน
สวัสดีค่ะสวัสดีสองท่านผู้ชมนะคะทักทายกันแน่จ้ามื้อนี้มากินข้าวต่าง
แรงบันดาลใจในการทำงาน เกือบเฮ็ดเสียพุ่นเด้เพิ่นน่ะ
จังหวัดต่างอำเภอ อย่างแซ่บ
เอาไปไว้เข่งอันดอกไม้เพิ่นไหว้พระเกือบเสียพุ่นเด้ อันไม้ไม้ข่อยไปใส่ว่าซั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ท่านประธานถามไม้ข่อยไปใส่เออน่าว่าซั่น
อันนี้แม่ลีมากินข้าว
ข่อยน่ะ ได้ได้พิมพ์นั่น โอ้ย
อันนั้นอันนั้นแม่ใหญ่ใหม่คนสวย
มามาผู้ใดสิลงมาเอาคลิปมาเอามามาเร็วเร็วเร็ว
ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ค่ะ
มามาไปกล้อง
ติดตามเด้อจ้า
เดี๋ยวจะเฝ้า
ผมวันเจ้ากล้อง
ไปไปดูกลับจากดูลูกสาวแล้วค่ะดูลูกสาวกลับมาก็มา
เดี๋ยวเจ้าสกุลมาพี่เพิ่นพาเราหมอลำมาแล้ว
เดี๋ยวมาเอาอีกสักวัน
ที่นี่เลย มาอำเภอสหัสขันธ์ค่ะพอ
เดี๋ยว ผมขอโทษครับ
เอาไว้ให้นะคะเอาไว้ให้ อุ๊ยจากล่างสวยจังคนอยู่ได้เลยค่ะ อันนี้ บ้านทรงโบราณ
อันนี้น้องน้องชื่อชื่ออะไรนะคะแม่อันเจ้าภาพเจ้าภาพ
เป็นอหย่างที่สุดยอด
คำปูนค่ะ
คำปูน
ลำหรือคำ
ค
คำ
คำพูน
คำปูนคำปูน
คำปูนค่ะ
นะ
บ้านสหัสขันธ์เนาะอันขอบคุณน้องคำพูนหลาย
สวัสดีครับครูลีพ่อท็อปพ่อท็อปสวัสดีครับครูลี
ๆเด้ อจ้ะ มื้อนี้พี่ไม่รอดตาย
ค่ะ
ค่ะ
พี่ไม่รอดตายย้อนข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวเบิงเบิงพี่น้อง ย้อนข้าวเหนียวกับแจ่วป่นค่ะ กับกับหน่อไม้ต้มหน่อไม้แซ่บหลาย
มีความรู้สึกว่าที่แรกปั่นไว้แม่นบ่
อบอุ่น
แล้วก็ปั่นที่สอง
พี่
ยัง
จบ
ใช่ถูกต้องอุตส่าห์ว่าจะกินน้อยๆค่ะ
ต้องการเตรียมท่า
ต้องปั้นมาไว้ก่อน
ครับเมื่อมีโอกาส
อ่า
พี่สิเฮ็ดจั่งซี้
ดีนะที่งาม
สวัสดีค่ะน้องนาง
แซ่บหลาย พี่จกอีกสามเด้ออยากอายเด้
อาอาจารย์
มวนแห้งมวนแห้ง
เออเพื่อนที่นี่
เอ้ย
คลิปนี้มวนแห้ง
เพิ่น เพิ่นมาเยี่ยมหากินข้าวปลาว่ามันข้าวปลาหรอก
หากินข้าวบ้าน
เออเออ
เขาแรงมึง
หากินข้าวบ้านเอออยากกินข้าวแรง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
สวัสดีเจ็ดพันผู้
อันบัดทีนี้
เออกินแก้ม
ชมนะ
บ่ต้องสงสัยเด้อว่าว่าบ่ได้ยินเสียงปาก
แก้มมัน บ่เคยพอจ้า
กินข้าวแล้วสิ
ก็สิ
เถื่อ
พาไปเบิ่งหมอลำค่ะมื้อนี้มาเบิ่งหมอลำค่ะ
ให้ฟังหมอลำคักๆเป็นหมอลำโบราณค่ะ
เออเคยเห็นแต่ห้อยรถ
อัน อันชื่อว่า
เดี๋ยวเสียกล่องมาตั้งไว้สิล้างขาดอก
ชื่อว่าคณะ
ชุมพวงฟ้าเปลี่ยนสี
ชุมพวงฟ้าฟ้าเปลี่ยนสีชุมพวง
ชุมพวงฟ้าเปลี่ยนสี มามาจากชุมพวงบ่ค่ะคือเด็กตั้งชื่อชุมพวง
แต่เล่าล่ะซื้อชุมพวง
อ๋อ
โอติ
ชุมพวงนี่คือเป็นชื่อแม่นบ่จ้ะ
นัก เอ่อหมอลำผู้ชายชื่อชุมพวง
วันนี้มาเบิ่งหมอลำชุมพวงค่ะ
ฟ้าเปลี่ยนสีค่ะ
อาจารย์ชุมพวงฟ้าเปลี่ยนสี
ค่ะ ฟ้าเปลี่ยนสีคือคณะหมอลำ
เอา
ค่ะแม่
โอเคค่ะ คือสังกัดเนาะ
จากไปหาแนวห้องอยู่
จ้า
ค่ะ ไปก่อนเด้อไปลงไปข้างล่างก่อน
เมื่อนี้จังเป็นดีหลาย
ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณหลาย
เพิ่นมาดีใจหลายเห็นพี่น้องมาอย่างบ้านอย่างเฮือนอย่างสร้างเพิ่นจังมาไปบุญกินปลามาพี่กินข้าวมาหาเจ้าท่านจิตได้นั่นตัวอัน
ๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากแซ่บแห้งน้องนะ
เพิ่นว่ายากเด้น้อยากอีหยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วหมอลำหมอลำ
ยากน้ำกันไปเล่นเฮือน
หมอลำโบราณ
บ้านของเพิ่นยากเด้น้อยแม่เท่า ยากตอนนี้ยากน้ำตุ้มพี่น้องผู้มายื้อแม่นดองยอง ลาทั้งมาจากเพิ่นยังมานั่นดีเนี่ยท่านไม่เจ้าไปคนละกลับขึ้นเมืองบ้านอยู่โอ้ยเด้น้อยกลับขึ้นเมืองดอกบองที่สิมากองดอกใส่กันนะ ตุ้มพ่อแม่ดอกพี่น้องเบิดทุกคนที่ได้มาที่น้องมือขึ้นนาโอ้ยตุ้มเจ้าผู้สุขคน ขอบจุ่มพวกดอกผู้นี้ ขอไว้ควันให้ซื้อเจ้า
แสดงว่าขาตั้งกล้องอันนึงบ่ได้เอาขึ้นรถมาแม่นบ่
พี่น้องที่คนทั้งหลาย
ฮะ
ขาตั้งกล้องเนี่ยตัวที่เฮาถ่ายใส่ของหมอที่หมอไม่ใส่เห็นไหม
ให้อยู่ดีมีใจ ผู้สุขคนเด้อเจ้า
ขาใหญ่ไหม
นี่นะ อันนี้ล่ะ
บ่อันใหญ่สูงไหม
ลายาได้มีน้อตั้งเต่าพัน
บ่ได้เอามา
นั่น
เอาใจคุณเพีย โอ้ยเด้น้อยบ่มีสุขตั้งแต่เจ้าโอ้ยเขานี่แค่ผู้เดียว สุขตาเด้อแม่เจ้า ลูกพ่อดูพ่อเต้าทั้งวงเสือม
เมากันยัง
ูขาดัง
บ่ได้เมาเด้อค่ะพ่อทอบ่ได้เมาเด้อ
เจ้าได้พาน้องกันสั่งเจ้าได้พาน้องกันสั่งทั้งกองบุญนั้นเท่าห่วงทายเอาตุ้ โบนันให้เอาทุกโมนี่ให้ไทยบ้านได้เบิ่งกัน นะ ลานับแต่มือสิห่างสิจางห่างดอกนะเนี่ย โอ้ยเดดอย กลับขึ้นมาเด้อคุณตาผู้สุคนนวันนี้ หันขึ้นมาดอกฟังพี่มาฟังลำนั้นสากอน
หมอลำชุมพวงค่ะหมอลำชุมพวงค่ะ เป็นเปลี่ยนสีค่ะ
ผมจุงพวงสิได้ย้อน มาฟังลอ
เป็นหมอลำก่อนประยุกต์ค่ะ เสียงม่วนหลายหลายพี่น้อง
หัว สุคน หัว สุคน วันละน้อย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง เด้อ นะ ซึ่งพี่น้องมาเยี่ยมมายามมือนี่จังแม่นดีใจหลาย ชาวคณะของผมจุ้งพ่วงป่าเปลี่ยนสี มากับแบบมาง่ายๆเพิ่นว่า มายามแบบดีๆ เออจังไหนจังว่าจังสี่บัดนี้เออมาฮอดมือนี่มากินข้าวกับบ่ได้กินแนวดีดอกนี้แม่ มีอย่างเดียวคือปนปลาเออกับลวกผักบ้านของเฮานี่จังแม่นแซ่บหลายเพิ่นว่าถือว่าเป็นความสัมพันธ์ต่อกันความฮักความเออถนอมต่อกันอย่าลืมเด้อคันเห็นหน้าผมนี่จุ่มพวงนั้นไป ผมพวงผู้นี้ท่านไปยื้อยอกยามกันจุ่มเจ้าอย่าลืมเด้อให้กล่าวถาม และถือว่าเป็นเด้อพี่น้องบ้านหนึ่งกันเฮือนเดียว ถือว่าเป็นพี่น้องบ้านหนึ่งกันเฮือนเดียว ถือว่าผมไปเที่ยว ห่วงเฮือนน้ำสุมือเจ้า นะ
ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า
ท่านกลับมาดอกทั้งทีอย่าลืมเด้อ ละมาจุงพวงน้อผู้เดียว